สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jam Forty-two นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนทุกวัน งานด่วนอีกแล้วครับ งาน งานแบบ วันต่อวันนะครับ ไม่มีมัดจำนานนะครับ มัดจำวันนี้เอาวันนี้เลยนะครับ เป็นมาอย่างนี้เกือบอาทิตย์แล้วครับ อ่าก็ไม่เป็นไรครับ วันนี้ก็จะไปขนของกันที่ หอพักดีลักนะครับแถวๆมธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ ก็ปลายทางก็ที่ยูโดมครับใกล้ๆกัน ประมาณกิโลสองกิโลได้นะครับ ไม่ไกล ก็จากผมไปก็ประมาณ สิบ สิบห้ากิโลนะครับ เป็นหอพักนักศึกษา ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ ลุยกันเลย ขนย้ายเร่งรีบนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้างานก่อน ของก็น่าจะเป็นพวกโซฟานะครับ คิดว่า โซฟาอะไรพวกนี้ ก็น่าจะย้ายหอทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกที ต้นทางหอดีลักนะครับ ในภายในมธ.รังสิตนะครับ อ่า ไม่ใช่ครับ ขอโทษที ภายในมธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ ก็ภายในธรรมศาสตร์ ยูเทิร์นกันไกลหน่อยนะครับ ตรงนี้ ว่าต้องได้เข้าข้างในนะครับ ในมธ.ก็มากัน ให้มันถึงพอดีนะครับ กะระยะเวลาประมาณ ช่วงนี้ก็เข้ามาแล้วครับ ภายในมธรรมศาสตร์นะครับ ก็ข้างหน้าจะร่มรื่นนะครับ เกือบทุกที่ครับ ภายในจะร่มรื่นและสวยนะครับ เขาจะจัดสวนเป็นระเบียบแล้วก็รดน้ำรดอะไรพวกนี้ ภายในมอนี่ก็ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าบ่อยนะครับ นานๆทีจะมีเข้ามานะครับ ส่วนมากก็บางทีก็ แวะผ่านเขานะครับ ผ่านเข้ามาเล่นเฉยๆ แบบว่า เส้นข้างนอกรถติดอะไรประมาณนี้ ผมก็จะขับเข้ามาข้างในนะครับ นี่ก็วนอยู่ครับ มันลึกครับผม ไกล หายากหน่อยนะครับหอ นี่ก็ให้ลูกค้าส่ง location มานะครับ เพราะว่าผมจับ จี พี เอส มามันมาไม่ถึงนะครับ อ่า อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วครับ นี่นะครับ วันนี้พี่น้องรถบรรทุกนะครับ ชาวรถบรรทุกมากันเต็มเลยครับ ไม่ต่ำกว่าสิบเจ้านะครับ เพราะว่าที่หอนี้ผมได้ถามสอบถามลูกค้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตึกแบบว่า เป็นหมอเป็นอาจารย์เป็นครูอะไรพวกนั้นประมาณนี้แหละ ก็ตรงนี้เขาจะให้ทำเป็นโรงพยาบาลสนามนะครับ ภายในมธ.รังสิต ก็เกือบทุกห้องนะครับ ได้ย้ายออกหมดภายในวันนี้นะครับ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นี้ก็เขาจะเอาผู้ป่วยรายแรกนะครับ จากโรคโควิดนะครับ เข้ามารักษาที่นี่นะครับ เพราะว่าเขาทำเป็นโรงพยาบาลสนามนะครับ ก็จะย้ายกันไปออกที่ที่ยูโดมนะครับ อยู่ตรงข้ามกันกับมธรรมศาสตร์นะครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่ง นี่ก็คนหลายรอบครับ ที่ว่าเร่งด่วนก็คือว่าลิฟต์เขาจะปิดตอนช่วงบ่ายสองนะครับ เราต้องขนให้เสร็จภายในก่อนบ่ายสองโมง เพราะว่าคณะรัฐมนตรีนะครับ กระทรวงน่าจะสาธารณสุขนะครับ เขาจะมาตรวจมาดูสำรวจนะครับ อะไรของเขานี่แหละ เราก็ไม่รู้นะครับ เห็นเขาบอกแค่ว่าให้ขนของถึงบ่ายสองนะครับ แล้วก็เขากลับก็น่าจะประมาณเย็นๆนะครับ ดีที่เราขนเสร็จพอดี โซฟาชิ้นสุดท้ายนะครับ เมื่อกี้เกือบลงไม่ทัน ไปครับ เดินทางกัน ตรงนี้ก็ไม่ห่างกันไม่ไกลนะครับ แค่ยูเทิร์นข้างหน้าแล้วก็ถึงแล้วครับ เนี่ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเรา แต่ว่าเราต้องออกไปถนนใหญ่นะครับ แล้วก็หาที่ยูเทิร์น ที่ยูโดมพลาซ่านะครับ เป็นคล้ายๆพลาซ่า แล้วก็จะมีหอพักมีอะไรประมาณนี้ อ่า ไปเดี๋ยวกลับยูเทิร์นข้างหน้าก็กลับมาก็ถึงแล้วไม่ไกลนะครับ นี่ก็กว่าจะได้ขนเข้านะครับ ก็ต่อคิวกันมา สามสี่ คันนะครับ เพราะว่ารถเก๋งเขาก็ท่านอื่นเขาก็ย้ายมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อคิวเข้าไปนะครับ นี่ครับ ของเราชิ้นสุดท้ายแล้วครับ โซฟา เอามาสุดท้าย ที่เหลือก็ขึ้นมาหมดแล้วครับ แต่ไม่ค่อยได้ถ่ายดูนะครับ มันเร่งรีบ เพราะว่าต้องแข่งกับลิฟต์ด้วยนะครับ ลิฟต์มันมีแค่สองตัว แล้วก็อีกอย่าง ไม่ใช่แค่เราเจ้าเดียวที่มาขนนะครับ คิดสภาพดูสิบเจ้านะครับ ต้องแย่งชิงกันขนาดไหนครับ ลิฟต์ แล้วก็ต้องรอต่อแถว ต่อแถวนะครับ ตามระเบียบเราไป ก็บางท่านนะครับ แต่ละเจ้าบางบางคนเขาไม่มีงานต่อเขาก็ รับเจ้าอื่นด้วยนะครับ สองเที่ยวสามเที่ยวอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ของเรารับได้คิวเดียวนะครับ ก็มันไม่มีเวลานะครับ แล้วก็มันเร่งรีบเกิน ผมเลยไม่เอานะครับ เลยเอาเจ้าเดียวแล้วก็จบไปเลย ส่วนพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวไปเข้ากรุงเทพครับ แถวแจ้งวัฒนะมา บางบัวทอง อ่า แล้วก็วันศุกร์เดี๋ยวก็มีงานต่ออีกนะครับ งานต่อเนื่องเลยครับช่วงนี้ ถ้าเขาไม่สั่งหยุดก่อนก็ได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ